RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว แปดสิบเก้าจุดห้า MHz
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับวันนี้พบกับผมเดียวธีรเดช งามเหลือครับ วันนี้ต้องเรียนกับคุณผู้ฟังนะครับว่าวันนี้ผมจัดรายการคนเดียวน้องออยติดภารกิจนะครับไม่สามารถที่จะมาร่วมจัดรายการและก็รายงานสถานการณ์ต่างๆให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับวันนี้ผมต้องประกาศถึงเรื่องที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเรื่องของพายุแกมีนะครับฉบับที่ยี่สิบครับลงวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันนี้นะฮะพายุโซนร้อนแกมีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองดานนางประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูดสิบสี่องศาเหนือและลองจิจูดหนึ่งร้อยสิบสามองศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวนะครับทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คาดว่าพายุนี้จะมีกำลังแรงขึ้นและก็เคลื่อนขึ้นฝั่งตอนกลางของประเทศเวียดนามในวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงและก็เคลื่อนผ่านครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางของประเทศไทยซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ในช่วงวันที่ หกถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณพื้นที่ตามเส้นทางเดินพายุแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมีฝนหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยในหลายพื้นที่กับมีลมแรงโดยที่เริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาและก็ภาคตะวันออกนะครับบริเวณจังหวัดสระแก้วและปราจีนบุรีก่อนนะครับส่วนภาคกลางครับแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปตรงนี้คุณผู้ฟังเองนะฮะมีญาติก็เตือนญาติด้วยกันนะครับว่าอยู่พื้นที่ตรงไหนที่ผมได้ประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ขอให้ประชาชนนะครับในพื้นที่ดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและลมแรงในช่วงระยะนี้ด้วยนะครับ และในส่วนของสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเพิ่มมากขึ้นส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและก็ทะเลอันดามันนะครับก็จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า ครับโดยที่จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรก็ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือด้วยและก็เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับอันหนึ่งครับร่องมรสุมกำลังปานกลางยังคงพาดผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเข้าสู่พายุแกมีนะครับก็มีการประกาศไว้นะฮะณวันที่หกตุลาคมก็คือในช่วงของประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมานะฮะผมก็ได้นำเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันด้วยนะฮะก็ป้องกันเอาไว้แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับอิทธิพลของพายุแกมีก็ขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ทางตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับคาดว่าจะมาถึงในไทยเนี่ยประมาณช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะทุ่มตรงก็น่าจะถึงแล้วซึ่งก็มีการประกาศเตือนนะครับว่าให้เฝ้าระวังผลกระทบระหว่างวันที่ห้าถึงหกตุลาคมก็คือวันนี้เมื่อวานนี้เริ่มเกิดแล้วล่ะขณะที่วันนี้ครับจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ด้วยกันซึ่งหลายพื้นที่ทางภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝนตกหนักเนื่องจากว่าอิทธิพลจากร่องมรสุมโดยเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมามีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้าครับทำให้เจ้าหน้าที่ของอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงต้องมีการเร่งระบายน้ำวันละ สองล้านเจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรเพื่อรักษาระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำที่มีมากถึงหนึ่งร้อยเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุของอ่างนะครับได้ที่หนึ่งร้อยสิบล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็รับสถานการณ์ฝนที่จะตกมากขึ้นจากอิทธิพลพายุแกมีด้วยแต่ว่าสำนักชลประทานที่แปดนะครับก็ยังมั่นใจว่าจะไม่ส่งผลให้น้ำนะฮะล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนท้ายอ่างเก็บน้ำขณะที่เมืองพัทยาและก็บางละมุงครับวันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเกิดผลกระทบน้ำท่วมฮะที่จังหวัดชลบุรีมีฝนตกหนักมากตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้น้ำท่วมขังสูงบนถนนสุขุมวิทครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกรวมทั้งเส้นทางต่างๆครับในเขตเมืองพัทยานาเกลือระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าสามเมตรเลยฮะ รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางผ่านได้แล้วก็จอดเสียอยู่ริมถนนเป็นจำนวนมากเลยครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังครับบ้านเรือนในหลายพื้นที่ก็ถูกน้ำท่วมฉับพลันครับได้รับความเสียหายมากกว่าห้าสิบหลังเพราะว่าไม่สามารถที่จะขนทรัพย์สินได้ทันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วย ขณะที่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ยังมีฝนตกหนักเช่นในจังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะนะครับที่ตำบลรังนกอำเภอสามงามซึ่งก็มีน้ำท่วมอยู่แล้วทำให้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับพายุแกมีขณะนี้ครับมีศูนย์กลางทางตะวันออกนะฮะ ของเมืองดานังประเทศเวียดนามครับโดยที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาอย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วแต่ว่าผมจะย้ำนะครับว่าจังหวัดที่ต้องระวังนั้นก็คือที่จังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา ส่วนที่ภาคตะวันออกครับบริเวณจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีภาคกลางครับแน่นอนครับก็คือภาคเหนือตอนล่างก็จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะฮะย้ำกันชัดๆนะครับว่าอาจจะได้รับผลกระทบนะครับในส่วนพื้นที่ที่ผมประกาศไปตั้งแต่ในช่วงของข่าวแรกนะฮะแล้วก็ข่าวที่สองที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้แต่ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมนะครับของทางด้านรัฐบาลซึ่งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำแล้วก็อุทกภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะรับมือผลกระทบพายุแกมีโดยเฉพาะช่วง แปดถึงเก้า ตุลาคมนี้นะครับซึ่งก็เชื่อมั่นว่าปีนี้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยจะไม่รุนแรงโดยพร้อมที่จะมีการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำและการระบายออกสู่ทะเลและแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะซึ่งนายรอยนจิตดอนกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยพร้อมด้วยนายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ ซึ่งเป็นอธิบดีกรมชลประทานและก็นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติชี้แจงในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนว่าพายุแกมีจะเคลื่อนเข้าเวียดนามเป็นพายุโซนร้อนและก็สลายตัวในประเทศลาวก่อนที่จะเข้าสู่ไทยนะครับโดยช่วงที่พายุผ่านเข้าจังหวัดอุบลราชธานีจะรุนแรงไม่มากครับแต่ว่าจะรุนแรงมากขึ้นในช่วงที่เข้าสู่อ่าวไทยระหว่าง แปดถึงเก้า ตุลาคมนี้ นอกจากนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังยืนยันภาพรวมการบริหารจัดการน้ำในปีนี้ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สามารถที่จะรองรับได้และก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครได้วางเครื่องผลักดันน้ำในจุดสำคัญเน้นการระบายน้ำในจุดที่มีปัญหามากขึ้นด้วยนะครับเพื่อที่จะมาให้ได้รับผลกระทบต่อการจราจร ขณะที่ทางด้านของนายรอยนจิตดอนกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยนะครับก็ย้ำว่าหลังจากนี้มีโอกาสเกิดพายุอีกครับแต่ก็ชี้ชัดไม่ได้จะเข้าไทยหรือไม่และโดยปกตินะครับฤดูฝนจะหมดในช่วงสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง ของเดือนตุลาคมแต่ว่าปีนี้น่าจะล่าช้าไปถึงปลายเดือนตุลาคมแต่ก็เชื่อมั่นว่าปีนี้จะไม่มีผลกระทบน้ำท่วมรุนแรงเพราะว่าไม่มีปัญหาน้ำเหนือหลากนะครับแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านกรุงเทพยังรองรับปริมาณน้ำฝนได้ด้วยนะฮะ ส่วนนะฮะทางด้านของกรุงเทพมหานครนะครับที่หลายท่านเนี่ยก็อาศัยอยู่แล้วก็คงรับฟังนะฮะในขณะนี้ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เป็นห่วงพื้นที่นอกคันกั้นน้ำฝั่งตะวันออกนะครับที่ขณะนี้น้ำในคลองสายหลักเริ่มสูงขึ้นด้วยโดยได้มีการสั่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเพื่อช่วยที่จะให้การระบายน้ำเนี่ยมีประสิทธิภาพขณะเดียวกันนะครับก็ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการเร่งด่วน สิบ จุดด้วยกันเพื่อรับมือปริมาณฝนจำนวนมากจากอิทธิพลพายุแกมีนั่นเอง หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับประชุมร่วมกับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเพื่อรับมือพายุแกมีที่คาดว่าจะส่งผลต่อประเทศไทยโดยระบุว่าขณะนี้หัวพายุแกมีขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามแล้วแต่อิทธิพลโดยตรงต่อกรุงเทพมหานครนะครับยังจำกัดอยู่และก็มีแนวโน้มว่าจะสลายตัวในประเทศกัมพูชาแต่ก็ยอมรับว่าพื้นที่ภาคกลางนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครอาจจะได้รับผลกระทบทางอ้อมและก็มีโอกาสที่ฝนเนี่ยจะตกในปริมาณมากด้วยจึงให้สำนักการระบายน้ำตั้งศูนย์ปฏิบัติการเร่งด่วนใน สิบ จุดด้วยกันได้แก่สนามกีฬาทูปะเตมีบริเวณใต้สะพานทางด่วนถนนลาดพร้าว ตัดกับถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนศรีนครินทร์ตรงข้ามกับโรงงานกรีนสปอร์ต ถนนงามวงวานบริเวณตลาดพงเพชร ลานพระบรมรูปทรงม้า ตลาดฮ่องกงปีนังเขตคลองเตย ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกบริเวณปั๊มน้ำมันปตท ถนนบางขุนเทียนชายทะเลตัดกับถนนพระรามสอง ถนนเพชรเกษมตัดกับถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็ถนนพรานนกตอนโรงพยาบาลศิริราชครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็ยอมรับว่าเป็นห่วงพื้นที่นอกคันกั้นน้ำฝั่งตะวันออกนะครับเนื่องจากพบว่าระดับน้ำในคลองสายหลักยังสูงอยู่รวมถึงคลองเปรมประชากรซึ่งก็มีอุปสรรคในการระบายน้ำจึงได้เสริมเครื่องสูบน้ำนะครับแล้วก็เครื่องผลักดันน้ำเนี่ยบริเวณจุดที่น่าเป็นห่วงไว้แล้วด้วยเพื่อให้การระบายน้ำตามคลองสายหลักมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับของของเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมที่ผมพยายามที่จะมาประมวลให้กับผู้ฟังได้ติดตามกันก็คงให้มีการเฝ้าระวังกันมากขึ้นนั่นเองฮะเดี๋ยวเราข้ามไปดูเรื่องของความคืบหน้าองค์การนาซาที่อยากจะใช้ สนามบินอุตภเปานะครับเป็นสถานที่ในการจอดเครื่องบินโดยที่เรื่องนี้ก็มีเรื่องมีราวกันมาก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐมนตรีว่าการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียืนยันนะครับในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนว่า รัฐบาลยังคงสนับสนุนโครงการศึกษาวิจัยชั้นบรรยากาศร่วมกับนาซาอยู่นะครับโดยใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาในปีหน้าพร้อมกับย้ำว่าเป็นความสนใจร่วมกันของนักวิชาการในภูมิภาคนี้ไม่ใช่เพราะว่าสหรัฐเนี่ยร้องขอฝ่ายเดียวครับซึ่งนายปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมด้วยนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศชี้แจงในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนถึงกรณีองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่านาซาขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาศึกษาวิจัยชั้นบรรยากาศโดยย้ำว่าเป็นการเริ่มต้นและก็ประสานงานต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วครับผ่านความร่วมมือของนักวิชาการนาซาแล้วก็ไทยรวมทั้งการประชุมร่วมกันของ สิบแปด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายความมั่นคงและก็วิชาการครับแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการโครงการที่แลกเปลี่ยนกับการที่สหรัฐจะใช้วีซ่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือกระทบกับประเทศขนาดใหญ่ซึ่งเป็นการเล่นการเมืองมากเกินไปและต้องยุติโครงการแต่ว่าทางสหรัฐก็ยืนยันว่าจะขอใช้สนามบินอู่ตะเภาในปีหน้าหากได้รับงบประมาณศึกษาวิจัยและก็ผ่านขั้นตอนการพิจารณาของไทยแล้ว นายปลอดประสบสุรสวดีนะครับก็ยังระบุว่านาซาวิจัยเรื่องนี้มาถึงสิบปีนะฮะโดยร่วมมือกับประเทศต่างๆรวมถึงจีนแล้วก็อินเดียด้วยแล้วก็เชื่อว่าไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการสร้างองค์ความรู้และก็เพิ่มความสามารถในการพยากรณ์อากาศซึ่งการที่นาซาเลือกประเทศไทยเป็นสถานที่ศึกษาวิจัยเพราะว่ามีความเหมาะสมทั้งความพร้อมของสนามบินและก็สิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับผู้ฟังครับ นาซาก็ยังสนใจศึกษาเกี่ยวกับไอเกลือจากทะเลนะครับที่มีปฏิกิริยาต่อเมฆทำให้เกิดฝนหรือว่าผลกระทบจากมลภาวะและก็อิทธิพลของลมทะเลซึ่งเครื่องบินที่ใช้บินสำรวจมีหลายแบบด้วยกันและก็เจ้าหน้าที่ไทยสามารถที่จะร่วมขึ้นบินได้ด้วยส่วนเครื่องบินแบบ อี อาร์ สอง ที่เดิมนะครับถูกมองว่าใช้เป็นเครื่องบินจารกรรมปัจจุบันนะครับก็ใช้ในงานวิชาการแล้วพร้อมกับยืนยันว่าโครงการดังกล่าวก็เป็นความสนใจนะครับของนักวิชาการในภูมิภาคนี้ไม่ใช่ทางสหรัฐร้องขอฝ่ายเดียวครับขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นห่วงผลกระทบด้านความมั่นคงของประเทศพร้อมกับย้ำว่านะฮะคือรัฐบาลเนี่ยต้องนำเรื่องนี้เข้าพิจารณาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับและก็ขณะนี้สถานะโครงการยังไม่ชัดเจนพร้อมกับเชื่อว่ารัฐบาลหวังผลทางการเมืองจึงขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อความโปร่งใสฮะ ส่วนความคืบหน้านะครับเรื่องของเกษตรกรสวนยางนะครับเตรียมที่จะประท้วงปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำขายได้ไม่ถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทบวกกับชาวสวนยางยังไม่ได้รับเงินที่ขายยางพาราผ่านองค์การสวนยางจำนวนกว่าพันล้านบาททำให้ชาวสวนยางพาราในภาคใต้ก็เตรียมที่จะเดินทางมาชุมนุมประท้วงที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยซึ่งเครือข่ายสวนยางพาราจังหวัดตรังประชุมหารือจากปัญหาจากโครงการรักษาเสถียรภาพราคายางพารานะครับของรัฐบาล ก็ได้มีการขายยางให้กับองค์การสวนยางแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาททำให้สหกรณ์การเกษตรในจังหวัดตรังขาดเงินหมุนเวียนนะครับเพื่อที่จะนำไปจ่ายให้กับเกษตรกร นอกจากนี้นะครับการทำยางแผ่นรมควันก็ไม่มีตลาดที่จะรับซื้อส่งผลให้ยางค้างสต็อกจำนวนมากด้วยนะครับขณะที่สหกรณ์ยางพาราทุกแห่งครับต้องแบกรับทุนที่สูงขึ้น สถาบันการเกษตรชาวสวนยางเกือบทุกจังหวัดในภาคใต้ประสบปัญหารัฐนะฮะยังคงค้างจ่ายเงินเกษตรกรเช่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรัฐเนี่ยยังคงค้างเงินกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทครับส่วนที่จังหวัดพัทลุงนะฮะกว่าสองร้อยล้านบาทเยอะมากเลยทีเดียวฮะชาวสวนยางในจังหวัดตรังครับก็รวมถึงจังหวัดอื่นๆในภาคใต้จึงเตรียมที่จะเดินทางไปชุมนุมประท้วง พร้อมนำปัญหาข้อเรียกร้องต่างๆไปยื่นต่อนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์เพื่อเร่งรัดให้มีการจ่ายเงินที่ยังคงค้างกับเกษตรกรทั่วประเทศนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของปัญหาการรับจำนำข้าวครับนักสถิติศาสตร์ทางการเมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้เตือนรัฐบาลครับมีอายุไม่เกินหนึ่งปีหากว่าเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดและอาจเกิดเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองได้นะฮะโดยที่คนชนชั้นกลางเนี่ยเหมือนกับเหตุการณ์พฤษภาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การเคลื่อนไหวนะครับของนักวิชาการกว่าหนึ่งร้อยคนเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลอาจขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสาม นะครับแล้วก็ แปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งโดยที่ให้เหตุผลว่าโครงการรับจำนำข้าวทำให้รัฐบาลนะครับผูกขาดตลาดค้าข้าวซึ่งขัดหลักกับ รัฐเนี่ยต้องมีการสนับสนุนการค้าแบบเสรีนั่นเอง อาจารย์อาจารย์ประจำหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองนะครับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า คือการเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนจากคนชั้นกลางครับที่เริ่มไม่พอใจและได้รับผลกระทบทางอ้อมจากโครงการรับจำนำข้าวเช่นปัญหาราคาสินค้าและก็บริการแพงขึ้นจึงขอให้รัฐบาลนะครับปรับเกณฑ์การรับจำนำข้าวทุกเมล็ดเลยนะฮะมาเป็นรับจำนำเฉพาะเกษตรกรรายย่อยหรือมีเนื้อที่ปลูกข้าวไม่เกินสิบไร่เพื่อลดภาระงบประมาณและก็การก่อหนี้สาธารณะซึ่งเป็นต้นทุนการเงินของรัฐที่จะผลักไปยังประชาชนแต่ว่าถ้ารัฐบาลนะครับยืนกรานเดินหน้าโครงการต่อไปก็อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองโดยคนชั้นชนกลางนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้านของนายณรงค์ก็ยังบอกนะครับว่ารัฐบาลเนี่ย ตระหนักดีว่าปัญหาดังกล่าว มีโอกาสเกิดขึ้นแต่ก็ไม่สามารถยกเลิกโครงการได้เพราะว่าผลประโยชน์นะครับของพรรคพวกในพรรคเพื่อไทยก็อยู่ในธุรกิจการเกษตรจำนวนมากรัฐบาลจึงอยู่ในภาวะกระอักกระอ่วนอยู่พร้อมกับย้ำว่านายกรัฐมนตรีนะครับควรที่จะฟังคำเตือนของนายวีรพงษ์รามังกูลประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือว่ากยอมากกว่านักการเมืองในพรรคนั่นเองนะฮะ ส่วนธุรกิจนะครับชายแดนใต้นะฮะปัญหาตรงนี้ก็ถือว่าเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนในพื้นที่ภาคใต้ด้วยโดยที่ผู้ประกอบการและก็ร้านค้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงปิดร้านในวันศุกร์นะครับต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองแม้ว่าหลายหน่วยงานจะสร้างความมั่นใจนะครับจากเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเข้มงวดก็ตามซึ่งพ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ระบุนะครับว่าในวันศุกร์นะฮะจะไม่มีการคือจะไม่ไม่ปิดร้านตามคำขู่ของผู้ก่อความไม่สงบเพราะว่าสินค้าได้รับผลกระทบนะฮะแล้วก็เน่าเสียจำนวนมากด้วยขณะที่สุดสัปดาห์นี้พ่อค้าแม่ค้าในหลายพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กลับมาเปิดกิจการอย่างปกตินั่นเองฮะ คือตลาดสดเทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับกลับมาคึกคักอย่างอีกครั้งเนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าเปิดขายตามปกติก็มีประชาชนนะครับออกมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมากท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอย่างเข้มงวดนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้บรรดาร้านค้าในพื้นที่สามจังหวัดก็ได้มีการหยุดกิจการหนึ่งวันด้วยกันเนื่องจากไม่มั่นใจนะครับในความปลอดภัยด้วยนายอภินันท์ซื่อธานุวงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เดินตรวจเยี่ยมตลาดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าพร้อมขอร้องให้เปิดค้าขายในวันศุกร์ตามปกติเนื่องจากเห็นว่าส่งผลกระทบกับทุกฝ่ายซึ่งบรรดาแม่ค้าก็รับปากว่าในวันศุกร์หน้านะครับจะไม่ปิดร้านเพราะว่าไม่อยากให้สินค้าเน่าเสียโดยเฉพาะผักและก็ผลไม้แต่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่นะครับวางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยนะฮะซึ่งเช่นเดียวกับตลาดในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ และก็จังหวัดปัตตานีซึ่งประชาชนชาวไทยพุทธและก็ชาวมุสลิมต่างออกมาจับจ่ายซื้อของโดยเฉพาะของสดอย่างเนื้อสัตว์นะครับปลาและก็พืชผักกันเป็นจำนวนมากด้วยโดยก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงคอยตั้งด่านเพื่อรักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวด ส่วนที่จังหวัดสงขลาพุทธศาสนิกชนจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้กว่าสองร้อยคนร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสงขลาวัดเขาหลงในโครงการมินิธุดงค์นะครับเพื่อสันติสุขห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งพุทธศาสนิกชนจะนั่งสมาธิร่วมกันตั้งจิตถือศีลแปดเดินจงกรมฟังธรรมะเทศนานะครับแล้วก็ ปฏิบัติธรรมไปจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคมด้วยนะฮะ นี่คือเรื่องราวของพื้นที่ภาคใต้นะฮะยังมีเรื่องราวอื่นอีกฮะคุณผู้ฟังครับที่นำมารายงานให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของความคืบหน้าคดีพริตตี้ หรือว่าน้องกระแตนะครับที่ฉีดฟิลเลอร์จนเสียชีวิตนะฮะคือตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับผู้ที่ฉีดสารเสริมความงามให้กับพริตตี้ผู้เสียหายจนเสียชีวิตโดยคาดว่าอีกสองสัปดาห์ก็จะสามารถนำสำนวนคดีส่งฟ้องต่ออัยการได้ด้วย โดยที่คนอ้างตัวว่าเป็นหมอป๊อปนะฮะ ซึ่งอ้างตัวเป็นแพทย์เนี่ยก็ได้เข้าเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนนครบาลพหลโยธินหลังจากที่นางสาวอาทิตยาเอี่ยมใหญ่หรือว่าน้องกระแตเข้ารับการบริการเสริมความงามโดยการฉีดสารฟิลเลอร์แล้วก็มีอาการแพ้จนเสียชีวิตนะครับเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา โดยที่พนักงานสอบสวนนะครับก็ได้นัดสอบปากคำนายธนัทเพิ่มด้วยและก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาด้วยกันก็คือการกระทำการโดยประมาทให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายโดยขณะนี้รอผลชันสูตรศพของนางอาทิตยานะครับจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจมาประกอบสำนวนคดีเพื่อส่งฟ้องต่ออัยการต่อไปซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ครับจึงแล้วเสร็จโดยที่พนักงานสอบสวนได้อนุญาตให้นายธนัทได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันเนื่องจากว่านายธนัทเป็นผู้เข้ามอบตัวกับตำรวจเองส่วนด้านผู้ต้องหาก็ยอมรับข้อกล่าวหานะครับที่ถูกแจ้งเพิ่มแล้วก็ระบุด้วยว่าอยู่ระหว่างเจรจาเพื่อชดเชยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนั่นเองนะฮะ สำหรับผลการผ่าชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ยก็สรุปว่านางสาวอาทิตยานะครับหรือว่าน้องกระแตเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะสมองตายเนื่องมาจากภาวะหลอดเลือดอุดตันภายในอวัยวะสำคัญหลายตำแหน่งด้วยกันโดยที่พนักงานสอบสวนยังต้องรอผลสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งซึ่งเหตุ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกันยายนนะครับโดยญาติของนางสาวอาทิตยาก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจหลังจากที่นางอาทิตยาได้ให้นายธนัทฉีดสารเกสารเสริมความงามที่สะโพกแล้วก็มีอาการช็อกถูกนำส่งโรงพยาบาลต่อมานายธนัทก็ได้ขอเข้ามอบตัวซึ่งตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลและประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยต่อมานางสาวอาทิตยาเสียชีวิตทำให้ตำรวจต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายธนัทนั่นเองนะฮะก็พอสมควรนะครับผู้ฟังครับสำหรับวันนี้มีรายละเอียดที่มาเล่าให้กับผู้ฟังได้ฟังกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสถานการณ์ ที่เราต้องมีการรับมือเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วยพายุแกมีที่จะเข้ามาและก็ในช่วงหัวค่ำแบบนี้ถ้าเกิดฝนตกมาหนักๆฮะรถติดอย่างแน่นอนเลยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้คุณผู้ฟังฮะได้มีการรักษาสุขภาพด้วยกันวางแผนก่อนออกจากบ้านนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปหงุดหงิดนะครับบนรถบนลานั่นเองนะฮะวันนี้ขอบคุณอย่างมากครับขอบคุณบริษัท เจ เอส ไนน์ตี้วัน จำกัดขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดวันนี้ผมเดียวธีรเดช งามเหลือลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว แปดสิบเก้าจุดห้า MHz